กดติดตามช่องครูตาลอนุบาลมีใจด้วยนะคะ แต่เล่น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 
ฝอยทอง คันคันคัน
มีขี้นกอยู่ มีขี้นกอยู่
ไม่เกาหัวให้ เออ น้องชื่อฝอยทองนะ น้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง น้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
พ่อครับ
ฮะ
พ่อขอเครื่องต้มยำมาให้ฝอยทองกัดเล่นหน่อยนะ
ไม่ใช่
เผื่อฝอยทองจะมีอารมณ์อยากจะกัดเล่นนะ เขาเรียกว่าตะไคร้ เครื่องต้มยำ
อ๋อ
ทำไมเราไม่เป็นหวัด
<laughs>
นี่วันนี้ฝอยทองปักตะไคร้แล้วฝนไม่ตกแน่นอน
ใช่หรือเปล่า
ไว้ใจได้เลยเพราะถ้าเป็นเพศ เมีย
อ้า
ให้แม่เล่นกับฝอยทอง
ลองใช้เท้าสิ
อ้า เอาจมูกมา
ลองใช้เท้าตรงเนี้ย เท้าน้องตรงเนี้ย
ไปไปเอามาให้พ่อ
จับอะ
ไม่เอาไม่เอา
ใช้ ใช้เท้าอ่ะลูก เออ ใช้เท้า
เอาตะไคร้มาให้ไง อ้าวเจอแล้วสุดอร่อยนี่แหละครับอือหือเปลือกที่แรกออกมา แม่มันช่างสร้างสรรค์ฉันจะไม่เป็นหวัดแน่นอนต่อให้อากาศอึมครึมมืดสักแค่ไหน ฝนจะตก มีละอองฝนมาโดนฉันก็จะไม่ป่วยเป็นหวัดเพราะฉันกินตะไคร้ ฉันจะทำโปรเจกต์มุ้งกันยุงโดยใช้เปลือกส้มและตะไคร้ได้ด้วยนะ ตอนนี้ฉันรู้สึกมีความสุขกับการกินตะไคร้
ตอน ตอนนี้มีแมวมา
โยนได้ไกลจริงๆ แข่งขว้างตะไคร้กันนะ
อุ้ย
คุณผู้ชมดูเจ้าฝอยทองสิ คิดว่าฉันมีความสุขแค่ไหนในการกินตะไคร้ในครั้งนี้
ฝอยทองมันเลอะหมดแล้วลูก ดู อะไรจ๊ะ อุ๊ย น้ำ โดนตะไคร้หมดเลย ฝอยทอง นอน พี่มีใจวางไว้
เอาแล้ว
เอาแล้ว
สำหรับมวยคู่ต่อไปนะครับเป็นมวยคู่เอกระหว่าง แอฟริกันเกย์กับหนอนชาเขียวโอ้ตอนนี้แอฟริกันเกย์
นอน
จกไปที่หัวจกไปที่หนอนยังไงหนอนสวยเดี๋ยว ขอขอไม่เอา กับพ่อนะ ให้พ่อให้พ่อเดี๋ยวมันจะแตกทอง
เออ ขอบคุณค่ะ
จะพี่
กินตะไคร้ต่อเหอะ
ขอบขอบคุณ ขอบคุณพี่ยอด เอ้ย ขอบคุณถั่วทอง
อร่อย อร่อย
เย้ ตบมือดังๆให้นกหน่อย
บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน บ๊ายบาย